มาครับมาครับทีมงานช่างกุ๊กนะครับ วันนี้มีรถลูกค้าหนึ่งคันนะครับ มาด้วยอาการเครื่องสั่นนะครับ อ่าเราตรวจเช็คนะครับ พบว่าคอยลูกค้ามีปัญหานะครับ แต่อย่างแรกเลยนะครับ คอยจะเป็นโซ่ปลอมแน่นอนนะครับเป็นโซ่ไม่มีติ๊กเกอร์อย่างนี้นะครับ ตัวสีของตัวไหลดูนะครับ ถามว่าคอยเสียดูจากตรงไหน นะครับครับไฟมันไม่จ่ายตรงๆครับจ่ายออกข้างนะครับ ฝั่งโน้น อ่าเห็นไหมครับ จ่ายไม่ออกไม่ออกลงล่างนะครับ ไม่ออกหัวเทียนครับจะออกข้างแทนเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ มันจะทำให้เครื่องเราสั่นสะดุดนะครับ เดินเบาไม่เรียบครับอ่ามาดูสูบสองครับ ครับเป็นแต่คอยตัวนี้อย่างเดียวเลย อ่าเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นะครับ ผม คอยรั่วนะครับ อาการนี้ครับคงต้องเปลี่ยนคอยนะครับ ลูกค้า คอยสาม แซด นะครับหนึ่งจุดหกนะครับ เราเบิกเทนโซ่เบอร์เจแปนนะครับ หัวหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณพันสามพันสี่ร้อยบาท ทีมงานอู่ช่างกุ๊กเพชรเกษมหกสามครับยินดีรับใช้ครับ ซ่อมบำรุงอาทิตย์เฉพาะทางดูแลเฉพาะจุดครับ